สวัสดีค่ะ ฟังค่ะ
สวัสดีค่ะข้าวค่ะจะบอกว่าเราสองสาวในช่องนี้ที่ถูกรังแกที่ถูกรังแกมากคือแบบแต่ละคนอะในกองอะงานการไม่ทำส่องแต่ผู้หญิงเขาบอกเรียกให้มาเปิดเรียกให้มาเปิดคลิปเปิดคลิปไม่เปิดมัวแต่ส่องผู้หญิงแล้วเนี่ยฟางอะก็ถูกแกล้งตลอดเลยใช่ไหมเป็นแบบเปราะบางอะไรอย่างเงี้ย
พวกนี้มันชั่วมาก เออ ผู้หญิงตัวเล็กๆ
ตอนนี้เรามาถึงที่งานเกษตรแฟร์แล้วแฟร์
ช่วง สาระแน
สวัสดีค่ะพบกับช่วงสาระ
สวัสดีครับ สาระเน
เน่
่
วันนี้นะคะเรามากันที่งานเกษตรแฟร์นะคะงานเกษตรแฟร์เนี่ยถูกจัดขึ้นเพื่อนวัตกรรมทางด้านการเกษตรแล้วนอกจากนี้ก็ยังแบบมีโชว์สินค้าทางการเกษตรผลผลิตทางด้านการเกษตรจริงๆแล้วเนี่ยงานเกษตรแฟร์เนี่ยเขามีมานานแล้วนะมีมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม แล้วในช่วงสมัยรัชกาลที่ห้าแล้ว
มีมานานแล้วเหรอ
ใช่มีมานานแล้วผู้ที่จัดงานนี้ก็คือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาจัดร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
อันนี้นะครับก็มีตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับจนถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ
สองค่ะโยนมาอีกแล้วนะ จัดช่วงนี้ทุกปีนะคะช่วงประมาณปลายเดือนมกราต้นเดือนกุมภาเขาจะจัดช่วงนี้ทุกปี
ใช่
ก็ใครอยากมางานนี้ก็มามางานนี้ได้นะคะการเดินทางก็เดินทางยังไง
ก็รถตู้รถตู้ถ้าเกิดแบบอย่างง่ายสุดนะครับก็รถแท็กซี่ครับผม
โอ้โหเป็นคำแนะนำที่ดีมากเลย
จริงๆแท็กซี่ชัวร์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
มาก็ก็มาได้นะคะก็ใครอยากมางานนี้ก็มางานนี้ได้นะคะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยของงานเกษตรแฟร์นั่นก็คือมะขาม
ใช่ ครับ นั้นทำไมอ่ะ
ก็มะขามคือไฮไลท์ของงานเลยเพราะมันเป็นสินค้าทางด้านการเกษตรที่แบบว่าเออเขาเรียกว่าอะไรเฟื่องฟูในยุคนั้นอะยุคในสมัยนั้นอะค่ะแล้วเราก็จบช่วงสาระเน่กันไปเลยสวัสดีค่ะ
เราจะไปเดินดู น่าจะโซนอะไรดี
โซนของเล่นก่อน
โซนของเล่นก่อน
ตัวสัตว์เลี้ยง
ของเล่น
สัตว์เลี้ยง
ของเล่น ของเล่น
อ่าไปตัวของเล่นก่อนเลย
เย่
โอเคโซนของเล่นก่อนค่ะ
แล้วไปโซนของเล่นกัน
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
โฟ แพะหนึ่งตัวมีกี่ขา
สี่
และแพะสี่ขามีกี่ตัว
แค่อะไรนะ
แพะสี่ขามีกี่ตัว ตัวเดียว
ตัวเดียว
มั่วมีทุกตัวไอเวน
ตอนนี้เราหลงโซน ตอนนี้เราอยู่ที่โซน
สัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยง
สัตว์เลี้ยง แต่เราจะไปโซนของเล่นกัน
อยากได้หมา อยากได้ไซบีเรียน
ตอนนี้เรา
หมาหมาไหนไหนไหน
วิ่งมามามา
อุ้ยอุ้ยหมาตัวใหญ่มากอ่ะ
หมา
จับเลยลูกนี่ค่ะจับได้เลยขนนิ่มมากๆเลยเป็นไงโอ้แบบไม่กัด แต่มาเลย
ไปถ่ายรูปได้นะ
มาจับไหมคะ
โฟบัง
จับแบไหมเอ่ยมาจับได้เลยนะคะมาขอถ่ายรูปได้เลยตัวใหญ่แต่ไม่กัดนะตัวเองใจดีมากๆน้องแบร์น้องแบร์กล้องอยู่นี่ครับน้องแบร์
หมา
มาเลยตัวเองจับได้น้องไม่กัดกอดได้เลยเนาะ
ตากล้องเอาไป
เอาคืนไปน้องแบร์หอมมากเพราะว่าน้องแบร์ใช้ตัวนี้น้องหอมมากขนนิ่มมากน้องหอมมากจริงๆนะคะน้องอยู่ตรงนี้น่ะแล้วปาก
ตอนนี้
น้องแบร์เป็นนะคะพรีเซนเตอร์
ไปโซนของเล่นก่อนเถอะ
ไหนยังไม่ไป
นี่บางท่านบอกว่าเห็นรูปอันนี้นะคะน้องแบร์ของเรา
เอาแล้วมึงจะไปไหน
หิว
เองเห็นรูปด้านนี้ไหมคะหรือว่าเห็นตรงนี้นี่เลย
เฮ้ยโซนของเล่น
เดี๋ยวขอดูสัตว์เลี้ยงก่อนแคมมาได้ปะ
ค่ะตัวจริงนั่งอยู่นี่แล้ว นะคะ น้องแบร์ออกนอนเลยค่ะ
เห็นนู่นเห็นนี่มึงก็จะจับกินอ่ะ
น้องแบร์นอน
ดูแผนที่
บ้าไม่ใช่โฟบ้าไปแล้ว
ไม่นี่เรามาอยู่โซนอะไรก็ไม่รู้
ก็บอกโซนสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงไม่ใช่ปะ
โซนไอ
อุ้ยเข้าใจ
สัตว์เลี้ยงนี่มีงูป่าวะ
ทำไมอ่ะ
มีตรงนี้เราก็มีสัตว์เลี้ยง
มีงูเนี่ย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 
งูพิษเนี่ย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่บนเนี้ยอยู่บนเนี้ย
โอ้ย
อันนี้
หัวงู
ไปต่อ เดี๋ยวบิน
เอ้ยไม่บินมาอะไรนะ
ม้าไม่ได้มี
ไม่ เมฆมันอยากไปฮ่องกง
เอ้ยเมฆมาอะไรนะพูดซิพูดให้เขาได้รับรู้
ม้าไม่
คุณถามว่าหมามันกินได้ไหม
กินไม่ได้
ทำไม
มันไม่ดูด
เอ้ย มา
ไม่ดีไม่ดี แม่ค้างานดีมาก
ไร้สาระ
ไปดูเอาเอง
เอาปะ
หิวน้ำกระเจี๊ยบ
ตอนมีที่อะไรมึงทำคลิปเดียว
คอแห้งอ่ะ
กินเข้าไปคอแห้งกินเข้าไป
เอา อนุวัฒน์
เป็นไงคะ
สดชื่นค่ะ
ที่จ่ายไว
ก็เดี๋ยวขอเปิดวาร์ปได้ปะคะ
ได้
โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เซฟโดนเปิดวาร์ปแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อโจเซฟครับ
ชื่อโจเซฟ เออเรียนอยู่ที่นี่ปะ
เปล่าเรียน
อ๋อ
มอเทพ
อ๋อเรียนกรุงเทพรุ่นน้องรุ่นน้อง โอเค ปีหนึ่งเรียนคณะอะไรเอ่ย
วิศวะครับ
วิศวะเขาบอกคณะวิศวะเนี่ยต้องรักกับนิเทศนะคะ ถ้าอยู่มอกรุงเทพใช่ปะ
ไม่แน่ใจ
<laughs> น่ารักขนาดนี้ถามหน่อยมีแฟนหรือยัง
ไม่มีครับ
จริงเหรอโสดขอเปิดวาร์ปได้ไหมคะ ได้ใช่ปะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตขอ ไอ จี นะขอบคุณค่ะ
ได้
เป็นไง เป็นไงว่างมอเกษตร
ดีนี่คือไง อะไรดี
ไปไหนต่อ
ไปที่ใจได้ปะ ไปที่ใจได้ปะ
อะไร อะไร
ใจ
อุ้ยยำวุ้นเส้นยำวุ้นเส้นก็มีนะครับรสชาติเปรี้ยวๆอร่อยแซ่บๆมันเย็นๆถูกๆ
ขอโทษค่ะ ไอ้เฟรนช์ฟรายแล้วก็มันหมดค่ะแต่เฟรนช์ฟรายทอดอยู่ค่ะ
เฟรนช์ฟรายทอดอยู่มีเฟรนช์ฟรายแล้วก็มันบดแล้ว ไอ้เฟรนช์ฟรายบดเฟรนช์ฟรายกำลังทอดอยู่
ขอเชิญชวนทุกคนมางานเกษตรแฟร์นะคะ แล้วก็
แฟร์มีของกินให้เลือกมากมายครับ นอกจากนี้ยังมี แถวสัตว์เลี้ยงแล้วก็มีต้นไม้มีสิ่งที่คุณต้องการมากมายครับ
แต่ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็มานี่เลยค่ะ ร้านสบายปากของเรานะคะ จากนิสิตคณะเทคนิคการสัตวแพทย์ค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ ต้องมานะคะสบายปาก ยิ้มไม่หยุด
อะไร
ยิ้มไม่หยุด
ก็กูหิวอ่ะ
เฮ้ย
หิวข้าว
ต้องมาครับต้องมา
R M T H H underscore ค่ะ ค่ะสนใจรับเป็นไฟไหมคะ ค่อยๆจางหายไป
เจลลี่แบร์เจลลี่แบร์
อะไรวะ
จอลลี่
เฮ้ยหนอนหนอนไอ้ดื้อ ทุกคนไอ้แม่มันกลัวหนอน มันเดินไปนู่นแล้ว
อยากกินเจลลี่แบร์ว่ะ
ขนมเด็กน้อย
อุ้ยอันเนี้ยเปลือกส้ม แต่ก่อนใครไม่กินคือเชยมากนะเนี่ย
อร่อย
อร่อยเปลือกส้ม แก่ อย่าตากล้องตากล้องอายุเยอะกว่าไม่ตากล้องคือโฟค่ะโฟอายุเยอะที่สุดในแก๊งค่ะ
อันเนี้ยอันนี้ก็เป็นเหมือนบุหรี่เด็กอะ ใช่เหมือนบุหรี่เด็กอะ
ผมบอกว่ามึงเคยทำมาก่อน
ใช่ผมเคยทำ
เจลลี่แบร์
ซื้อแล้วเหรอซื้อแล้วเหรอจ่ายเงินแล้วเหรอ
จ่ายแล้ว
และเนี้ยต้องเป็นลูกต้องเอามาทุบก่อนแล้วก็ใช้หลอดดูด
ประสบการณ์เยอะประสบ
แล้วก็พ่นควันออกมา
เฮ้ย
กี่บาทนะกี่บาท
สิบบาท ปังเอ้า
ดูดิฉัน
ให้กิน
ดูผู้ชายดูผู้ชายในกองนะคะ ดูผู้ชายในกอง
ดูนะคะ
ผู้หญิง ดูผู้หญิงดูแบกดูแบกดูนะคะ ดูแบกของ แล้วดูผู้ชายแบก
แบกเหมือนกันเนี่ย
เฮ้ย
ดูล่าสุด
หารองเท้าถุงเท้าได้
เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว
ทิ้งให้ด้วย
เป็น
ฉี่ได้นะคะ ก็ที่เกษตรแฟร์ก็มีห้องน้ำสาธารณะนะคะ สามารถมาฉี่ได้ตรงนี้เลยนะคะ
เป็นสีอะไรดีคะตอนนี้เหลือขาว ก็แบบใครที่กำลังปวดฉี่ใช่ไหมแต่หาห้องน้ำไม่เจอก็ซื้อเลย ซื้อเลยแล้วก็ฉี่เลย
รวยจัด
ก็คือรวยรวยมาก
ซื้อเลย แล้วไม่ได้ซื้อเหรอ
ตอนนี้อยู่ที่ตลาดน้ำตลาดน้ำมอเกษตร
ไม่เห็นมีคนขายของ
มือนั้นมันตลาดน้ำอยุธยาป่ะ
น่ารักจริง
เดนคือกูลืมกดตังค์อีกแล้วเซฟของเงิน
เอาเท่าไหร่
ถามร้านเขาดีว่ามีรับเคแบงค์เปล่า
ป่าเมฆนี่ต้องแบบไม่ไม่พกเงินสดอ่ะ
ให้พกเงินสด
ปลาปลาจับหลักแปลว่าอะไรแปลว่าอะไร
ปลาจับหลักแสดงว่าปลาไม่มีมือจับหลัก
ปลาจับหลัก
ไหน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 
กินได้ไหม เอ็งมาหล่อนะพี่เนี่ย
อ๋อไม่กินเผ็ดกินเผ็ดได้ครับ
ไม่เผ็ดเลย
มันไม่เผ็ดมากนี่คืออะไรคะ
มะม่วงเบาสดกะปิโหวสูตรโบราณเนาะกะปิที่ไม่เค็มไม่คาวไม่เผ็ดมาชิม มาด้วยกันอย่างงามไส้พูอร่อยมาก
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
มะม่วงมันเปรี้ยวแต่กะปิที่ทำให้มันไม่เปรี้ยวน้องเคี้ยว
เอาชุดหนึ่ง
ใส่โอเคใส่ถุงหนึ่งชุดอร่อยได้ไหมแว่น
ได้
เฮ้ยเอ็งพูดเองมีเกาหลีป่ะเนี่ย
อุ้ย
เขินเลยครับ
ยิ้มให้กล้องหน่อยยิ้มให้กล้อง
ไม่ใช่เกาหลีครับพี่เกา
เกาไหนเกาหลัง
เกาเหลาครับ
เกามาชอบกินเกาเหลา
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ดูว่าพอกินแล้วรสชาติเป็นไงดูจากสีหน้า น้องนี่ไม่ใช่หน้าม้าเพราะหน้าไม่เหมือนม้า
เฮ้
เออเป็นไงเคี้ยวแล้วบอกเข้าไปว่า
คนอีสานนะต้องต้องพูดภาษาอีสาน
อีสานแล้ว
อีสานว่าว่า
ว่าว่า
แบบแสบ
โอ้ยอีหลากำแพงแดงจริงขึ้นไอ
อร่อยค่ะ
แต่มากินที่ร้านนี้ไงที่สุเทพสีใสอยู่
ค่ะ
เออ
ต้องมานะใช่ปะโซนตลาด
ใช่ใช่
ชิมได้ครับ
ก่อนก่อนไปครับขอขอสักมุกนึงนะ
ไม่มีมุกไม่มี
แล้วมีอะไรครับ
มีแต่มะม่วง ขายม่วงไม่มีมุก
เอออร่อยไหมคะ
เอาก่อนเท่าไหร่ครับ
สามห้าบาทค่ะฝากร้านไว้ด้วยเลยนะ
ค่ะอยู่ตอนนี้อยู่ที่โซน อี สี่สิบสี่ค่ะ
ก็มาด้วยนะคะ
คือเดี๋ยวพวกมึงอะหมดกี่บาทละ
ก็เหมือนงานที่แล้วเซฟ
กูไม่ได้กดตังค์เก็บไหมคะ
กูไม่ได้ยิน
อันนี้เป็นโซนของเล่น
สนุก
สวนสนุก
สวนไม่สนุก
สวนไม่สนุกก็ ก็ต้องสนุกกับฟันนี่ฟันนี่
นี่เซียนนี่เซียนปลาผมอ่ะอุ้ยแต่มันนิ่งว่ะ
เฮ้ยอยากได้
ดอกห้าสิบตาแบงตรง
ดูเซียนดูเซียน
ตาแบงตรงนี้นะ
มาได้นะคะดอกละตัว
ดอกเดียวได้ตัวเล็กตัวนู้นเลยจ้าลิ้มสุดเลยนะดอกเดียวได้ตัวเล็กนอนบอกน้องก็ด้วยดอกละ
เซียนเซียน
น้องก็กำลังเดินไปดอกเดียวยี่สิบสามดอกห้าสิบอย่างนี้ดีแล้ว
ดอกห้าสิบตาแบงตรงดูเซียนดูเซียนตาแบงตรง
ไปได้นะคะดอกละตัวนี่นี่ ปางอย่างนี้นี่ไม่ได้ไปอย่างนี้ถ้าผู้หญิงปางในเส้นอ่ะเดี๋ยวลำดับให้ดอกละตัว
ไม่เมื่อกี้มันหัวเล็กนิดเดียวไง
อยากได้แฟกบี
ครับ ก็อะไรเราก็อยู่ที่โซนนิสิตแล้วนะครับผมแล้วเราไปไงต่อ
เราก็จะไปหาของกินกันค่ะ
คือหิว
หิวค่ะ
คือคุณข้าวนะครับเขาจะไปหาอ้อยหารำหากล้วยนะครับผม
โอ้ช่วยด้วย
คือโฟ โฟเขาแก่แล้วไงไม่อยากจะบอกอายุไง
อุ้ยไม่ต้องบอกอายุก็ได้มั้ง
คือจริงๆอะโฟเขาอายุมากกว่าเราประมาณสี่ห้าปีแล้ว
ทำไมเราต้องโดนแกล้งตลอดเลยอะทำไมเราต้องเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวในกลุ่ม
ไม่ไม่ตอนเนี้ยของดีมันอยู่ที่ว่าเราอยู่ที่โซนนิสิต
อีกแล้วสองสายแล้ว
ไม่ได้ส่งสาวมันเป็น
signature
ใช่ของงาน
ไปเลยดีกว่า
มามอเกษตรไม่เจอ นักศึกษามอเกษตรก็ไม่ใช่งานแล้ว
อยากไปแล้ว
มีสองร้อยอ่ะ
ไม่ตอนแรกมีพันหนึ่งเหลือเจ็ดเลยเหลืออยู่สามร้อยไปโดนดงอะไรนะดงของเล่น
สวนสนุก
เออจบเลยชีวิต ชิมชิม
สามบาทนะคะสองลูกยี่สิบห้าบาท
กูซื้อแล้ว
เป็นกูซื้อแล้ว
เอามาบอกบอกบอก
ไปด้วย
บอกชื่อ ไอ จี อ๋อ พี พี จี ยี่สิบเก้าค่ะ
อ๋อ เราจังของก่อนเฮ้ยโจเซฟกับโจโจ้
ทั้งหมดที่เราได้จากการขายนะคะเราจะนำไป ให้กับน้องๆ
เมื่อกี้เมื่อกี้แล้วเราก็เพิ่งออกจากโซนนิสิตมาที่เป็นนักศึกษามอเกษตรมาขายขนมขายของคนเยอะมากเหมือนว่าคนทั้งประเทศมารวมกันที่งานเกษตรแฟร์คือเดินอ่ะนึกว่าแบบอารมณ์แบบข้าวสารตอนสงกรานต์อ่ะแบบเบียดเบียดคือจะสิงกันอยู่แล้วอ่ะแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรคต่อการส่องหญิงของทีมงานเรานะคะก็ได้มาหลาย ไอ จี อยู่เหมือนกัน เออนั่นแหละคือคนมันเยอะมากแล้วเราเมื่อกี้เราถ่ายไม่ได้เลยหยิบกล้องขึ้นมานี่คือมันมันแน่นมากอ่ะตอนเนี้ยแน่นจริง
ตอนนี้ ต้องเปิด Eagle Eye ละ
อะไรนะ
Eagle Eye
คือ
ตาเหี่ยวตาอินซีก็ นั่นไง เปิดปุ๊บเห็นปั๊บ
วงบีบแล้ว
วง
ต้องมาครับต้องมา
เดี๋ยว เพื่อนกูอิ่มนะ
ก็สำหรับวันนี้งานเกษตรแฟร์ก็เดินกันไปเยอะ หมดกันไปเยอะ ได้วาร์ป
เออบางบางส่วนก็ไม่สามารถถ่ายได้เนอะเพราะว่าเนื่องจากคนมันเยอะมาก
เยอะจนแบบว่าตากล้องก็เดินไม่ถนัดอะไรด้วย
ใช่
แล้วก็คุยไม่ได้เสียงทั้งดังทั้งรบกวนเยอะเลย
ใช่ คือมีไมค์ตัวหนึ่งก็ก็เสียงก็ยังใช้ไม่ได้ ก็ยังไงก็ถ้าเกิดมีเสียงไหนที่มันผิดพลาดหรือว่าไม่ได้ยินก็ขอโทษด้วยนะคะ
ขออภัยด้วยนะ
เพราะคลิปต่อไปเนี่ยเราก็จะทำคลิปให้ดีกว่านี้ ก็จะพาไปเที่ยวที่อื่นที่มันแบบว่าสามารถถ่ายได้มากกว่านี้ อันนี้ก็เป็นคลิปเที่ยวของเพื่อนๆของเรากันเนาะ
คืออย่างเช่นงานเกษตรแฟร์วันนี้มันมีถึงวันที่สองใช่ ก็อยากให้มากันเยอะๆ สนุก
หรอ
ร้อน แต่ว่าคนเยอะจริงๆ
สนุก
เดินของกินก็
และและและที่ดีที่สุดคือ
นั่นแหละ อันนั้นนะ นั่นแหละ
นี่ครับพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ
ปิ้ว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 
ไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน
บ๊ายบายคลิปหน้า
คลิปหน้าจะไป จะไปไหนจะทำอะไรก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
เย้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 โอเค